เราไถเราก็เหินออก มันก็จะอยู่
เหินออกเหินออก
กรอบมันก็จะอยู่มันมันอยู่ที่เรา
มันก็จะไปเลย
control ปัตตาเลี่ยนว่าฉันจะไปมุมไหนอ่ะมันต้องวาง
เราเราเหินออกตรงที่เรากำหนดกรอบใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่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 
เหินออกให้ให้ตรงกับตรงนั้นเป๊ะเลย
นั่นแหละ มันเราถ่ายจากจากด้านนี้เราก็เห็นไหมถ่ายจากด้านนี้ปุ๊บถ่ายจากด้านนี้ปุ๊บมันก็เนี่ยมันอยู่แค่เนี่ยคุณจะไปทิศทางไหนคุณกำหนดไว้เท่านี้ได้หมดขอให้แบบออกให้ได้ตามกรอบที่ตัวเองมา
ทีนี้กรอบจะกรอบกรอบจะตรงไม่ตรงก็อยู่ที่มือเราแล้ว
แล้วเราวางกรอบไว้แค่เนี้ย วางกรอบไว้แค่เนี้ยเวลาเราถ่ายออก ออกเลย เห็นไหม
อ๋อ
ถ้าเราถ่ายแนบมันก็กินถูกไหมนั้นนี่ก็เหมือนกันเราจะมุมไหนกันมันได้หมดอ่ะทีนี้เราต้องหน้าหน้าปัตเตอร์เลียนมันต้องออกอ่ะ control มันให้ได้อ่ะแต่กรรไกรเนี่ยมันคือ step ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการ control คือตัวเรา
ใช่ แล้วมัน control ได้ดีกว่าหรือว่าพี่ว่าแบตเตอเลี่ยนมันบางทีเราฉลับไปไปเลย กลัวไม่บางทีเราไม่กล้าจับเท่าไหร่
อันนั้นก็คือปัตเตอร์เลียนปัตเตอร์เลียนเวลาเราคือเอ่อมอเตอร์มันทำงานใช่ไหมเราเป็นคน control แต่อันเนี้ยมือเราวางเราเป็นคน
ค่ะ
control ทุกขั้นตอนฉะนั้นเราวางถูกตัดถูกตัดถูกตัดเห็นไหมมันมันก็จะเป็น step ของมันคู่กันนะคะเอ่อแต่เมื่อไหร่ถ้าเราเราไถปัตเตอร์เลียนมันมีมอเตอร์ทำงานเราแค่วาง step มันง่ายกว่าเยอะนะคะแต่อันเนี้ยเราเราทั้ง control ตัว control ของเราอะคืออะไรรู้ไหมหวี
เออ
หวีเราวางหวีนะคะวางหวีแล้วกรรไกรมันตามฉะนั้นหวีมันแทนนิ้วที่เราจะคีบเหมือนเราตัดผมผู้หญิงเราตัดผมผู้หญิงเราใช้นิ้วคีบคีบตัด
โอ้ ค่ะ
นะคะในองศาต่างๆฉะนั้นนิ้วเป็นตัว control แต่เมื่อไหร่ถ้าเราตัด scissor หวีเป็นตัว control นะคะจะแนบจะกลางจะเฉียงคือองศาหวีมันก็เหมือนเราวางองศาให้ได้ว่าเราจะทำลักษณะแบบไหนจริงๆแล้วมันก็มีองค์ประกอบในเรื่องขององศาเข้ามาเกี่ยวข้องใช้องศาหวีองศานิ้วนะคะองศากรรไกรตามนะคะอ่านั่นแหละฉะนั้นมันจะไประนาบกันตามนะคะอันนี้มันไม่ค่อยคือเราอะยังไม่ยังไม่ยังไม่ค่อยมีคน ยังไม่แพร่หลายมาก คือมีคนเก่ง คนทำ แต่ยังไม่แพร่หลายมาก ฉะนั้นลูกค้ากลุ่มเนี้ย จะยังมีอีกเยอะที่แบบ อยากรู้ อยากทดลอง อยากทำ นะคะ ถ้าเราทำได้ อนาคตก็คือมัน มันรุ่งกว่าที่แบบขายปัตเตอร์เลียนแน่นอน เพราะ
ค่ะ
ตัดอันเนี้ย มัน มันอยู่ในร้านกึ่งซาลอน กึ่ง barber ก็ได้ คุณเป็นทางเลือกให้เขาเลือกได้ว่าเขาจะตัดปัตเตอร์เลียนหรือตัดกรรไกร คุณบอกว่าคุณทำเป็นรายการตัด scissor over comb ตัดอ่า trimmer อ่า คุณตัดอะไรยังไงนะ ก็บอกว่าโอเค ถ้าไปตัดปัตเตอร์เลียนราคานี้ ตัดกรรไกรอีกราคาหนึ่ง ซึ่งมันสูงกว่า ฉะนั้นงานที่ได้ออกมามันจะต้องเป็นไง คือมัน มันละมุนตากว่า มัน มันมีความเนียนละมุนกว่า กลืนกว่า เวลาเขาลูบไปปุ๊บ เขาจะรู้สึกเลยว่า โอ้ มัน มันนวลเนียนนะคะ
มัน มันจะไม่กระด้างใช่ไหมอาจารย์
ความแตกต่าง ใช่ มันมีความแตกต่างนะคะ อ่า งั้นหลายๆคนอาจจะหลงเสน่ห์ของกรรไกรกับหวี แต่หาช่างตัดยาก แล้ววันหนึ่งช่างตัดแบบนี้ แล้วเกิดแบบเปลี่ยนใจไปใช้ทั้งกรรไกรทั้งปัตเตอร์เลียน ซึ่งมันไม่ตรงเป้าประสงค์ของเขา เขาก็เปลี่ยนช่างเหมือนกันไปหาช่างใหม่ คือแบบบางทีเนี่ย
ค่ะ
เราบอกว่าคนไทยไม่ได้จนลง แต่เลือกที่จะ เลือกที่จะเอาประโยชน์ที่ตัวเองชอบมากกว่า อย่างเช่นเราบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวละเป็นหมื่น คนไทยจะกล้าใช้หรอ ที่อาจารย์บอกว่ามีไหมคะมี แต่ณปัจจุบันเป็นไง ใช้นะคะ นะ มีการใช้งานนะคะ ฉะนั้นอย่าได้กลัวว่าแพงแล้วจะไม่มีคนทำนะคะความแพงความรอยเส้นไหมมันไม่ตรงใช่ไหม
นี่
ค่ะ
เวลาครูจะเชื่อมที่มันมันจะนิ่งๆแล้วครูก็จะเก็บไหม
อืม
หายยังแค่นี้เองเนี่ยเบาๆขยับไป
ค่ะ ค่ะ
เบาๆขยับไป
แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
นะ
แล้วศีรษะ
อาจารย์แต่มัน control
เนี่ยขยับแล้ว
control มือยากมากเลยนะคะ
เบาๆแล้วก็ขยับอ่ะครูจะเอียงข้างๆให้เราได้เห็นว่าเออเวลาทำงานหวีครูเฉียงเห็นไหมคะหวีครูเฉียงอ่า
ค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยครูขึ้นตรงครูขึ้นตรงแล้วครูเบนออกสี่สิบห้าตามเห็นไหมครูก็จะไล่ตามไปเลยคืออันไหนที่มันเกินหวีออกมาก็ตัดไหนที่มันไม่เกินเราก็เลื่อนไปขยับไปเลื่อนขยับไปอ่ะเนี่ย
ค่ะ ไม่ตัด สีเขียวแผ่นเขียวไม่เต็มใจเลย
ดูสิมันหลุดมันหลุดมันหลุดนะเนี่ยลง แล้วถ้าขอบตรงนี้ ขอบตรงนี้มันเป็นไงไม่เท่ากันสมมติขอบมันไม่เท่ากันอยากลบเหลี่ยม อ่าเห็นใช่ไหม ตรงนี้อยากลบเหลี่ยม
นี่ว่าจะเกเรแล้วนะเนี่ย เอาใหม่
ตรงหวีขึ้นมาปุ๊บเห็นไหมความยาวมันมันเกินกัน นี้มีการตีโค้งมีการตีโค้ง
หวีหวีตีโค้งเข้าไปเหรอคะอาจารย์จะลบเหลี่ยม
ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม เห็นไหมหวีจะค่อยๆขยับ นะคะ
มองมองไม่เห็นแนวหวีตอนอาจารย์ตีโค้งอะอาจารย์ <laughs> มืออาจารย์บัง
เอ๊ะ พี่ยังใส่ชุดนอนอยู่เลยยังไม่ได้อาบน้ำกำลังว่าจะไปจะทำงานบ้านซะหน่อย
ทำไมมัน ทำไมมันดูค้างๆสะดุดสะดุดเป็นไหมทุกคน
ไม่เป็น
หรือว่าเป็น
ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะคะขอบ
ของพี่ช่วงล่างมันไม่มี
ที่ยังมีเหลี่ยมอยู่นะคะถ้าสมมติเรายังเห็นเหลี่ยมอยู่เราก็เก็บ
พี่ช่วงล่างมันไม่มี
ยังมีรอย อ่า มนขึ้นไหม มันจะโค้งมนขึ้นไหม
โค้งค่ะ
หมดแล้วค่ะ
คุณค่ะ
อืม ประมาณเนี้ยแล้วก็เก็บให้มันสโลว์ขึ้นนะคะ ค่อยๆไล่ไปนะคะ มันมีเกินเราก็ตัด มันไม่มีเกินมันก็คือ เชื่อมต่อกันไปหมดแล้วนะคะ เนี่ยเราก็จะเก็บได้ทีละน้อยทีละน้อยแล้วก็ นะทำ undercut ตัดข้างในนะคะ
Undercut ของอาจารย์ตัดแค่ช่วงปลายออกมาใช่ไหมคะอาจารย์
ต้องโคน
ปลาย ตัดที่โคนเหรอคะ
ไม่ถ้าถ้าอย่างเงี้ยคือไล่เชื่อม
ค่ะ
แต่ถ้า undercut
โคน
ครึ่งหนึ่งของของเส้น
ค่ะ
ไม่โคนสิโคนเดี๋ยวมันเป็นคอผมนะคะ
ของ อ๋อ
เห็นไหม
ครึ่งหนึ่งของของของผมที่มีอยู่ ผมของผมที่ยาวอยู่
ครึ่งหนึ่งของความยาวผม
ค่ะ
ยกขึ้นไปแล้วก็ตัดครึ่งหนึ่ง ขยับแบบซิกแซกขยับแบบสลับช่อง
ค้างอ่ะ
ได้ เป็นเหมือนกันใช่ไหม
ค้างไปแล้วค่ะอาจารย์
สัญญาณอาจารย์ค้างไปแล้ว
เส้นผมมันไม่เชื่อมต่อกัน เราก็อยากให้มันแบบ
ค่ะ
กลมกลืนกันอย่างเงี้ย เราก็ต่อแล้วก็เคลื่อน แล้วก็ตีโค้งนิดนึง เห็นไหมคะ ขยับ
โอเคค่ะ
นะคะ อ่า เราก็มาเชื่อมต่องาน นะคะ เชื่อมต่อให้มัน เหมือนระหว่างความขาวนวลตรงเนี้ย ความขาวนวลตรงเนี้ย ให้มันเชื่อมต่อเป็นบางกลืน
ขาวนวลกลืน ขาว
ให้บางกลืนนะคะ ให้มันบางกลืน
บาง
อ่า แล้วบางกลืนจะได้มากขนาดไหนก็ลองดูเนี่ยนะคะ
มันมีคำว่าขาวนวลบางกลืนใช่ไหมคะ ขาวนวลบางกลืน
ตอนนี้ขาวคือขาวของคุณอะมันเป็นขาว ถ้าคุณไล่ไล่สว่างไปนิดนึงคือไล่สั้นไป
ค่ะ
ขอบที่คุณทำอ่ะอย่างอย่างของครัวมันจะเห็นเป็นลายๆใช่ไหม
อืม
เห็นเป็นลายๆขาวขาวใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะของหนูมือหมดเลย
อ่าของคุณมันจะขาวทีนี้เวลาคุณไล่คุณก็ลองหานวลบางดู
โอเคค่ะ
นะคะ ที่มันเป็นขอบ ให้มันเชื่อมต่อกันเหมือนตอนเนี้ย ขอบขาวของครูอะเห็นไหมขอบอยู่ตรงนี้
ค่ะ
คืออยากให้มันเบิร์นไม่ให้มันขอบชัดเจนก็ต้องมาไล่เชื่อมต่อระหว่าง นะ ระหว่างความขาวให้มันเป็นบางนวล บางกลืนกลม ให้มันเป็นบางแล้วแล้วก็กลมกลืนกัน ไม่ให้มันเป็นขอบ
ค่ะ
เหลืออีกสิบนาทีนะ เดี๋ยวนะ
ก็เราหวียังไงอะคะอาจารย์หวีแบบ
นะ
ต้องยกหวีอะไรยังไงให้มันเชื่อม
เราก็วางเราก็วางเราก็วางตามแนวที่เราเราวางนั่นแหละ แล้วเราก็เชื่อมขึ้นไป เหมือนเนี่ยค่ะ
มือมือ
ไม่
วางวางตามแนว
คือคือ
วางตามแนว
ตรงสันหวีก็ต้องสันหวีก็ต้อง
มันมีติดแล้วก็
ต้อง ต้องติดตลอดอ่า
จะจะไม่ติดตลอดไม่ติดตลอด มันจะต้องเหินขึ้น
อ๋อ มันจะระเหินขึ้นไปข้าง
ต้องเหินขึ้น อ่าใช่เป็นแนวเฉียง
อ๋อ
สี่สิบห้า องศานั่นแหละนะคะ
อ๋อค่ะก็เหินขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่เนี่ยค่ะ จากที่มันติดติดแล้วก็เหินขึ้นไป ติดแล้วก็เหินขึ้นไป
ก็พอพอสุดท้ายแล้วก็ตีโค้งหน่อยนึง
ใช่ตีโค้งมันลบเหลี่ยมตรงนี้
อ๋อ
นะคะ
พอดีเวลาอาจารย์อาจารย์ตัดตรงเนี้ยมันมือมันบังตรงหวีที่เราตัดพอดีเป๊ะเลยค่ะอาจารย์
ใช่ ใช่ อ่ะคุณจะทำให้ดูแบบนี้ แต่จริงๆมันวางแบบนี้นะ
ค่ะมันมันบังเป๊ะเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
โอเคไหมเออมันบางมันบางใช่
แล้วแล้ววางแบบ
อ่ะเดี๋ยวคุณจะทำแบบนี้ให้ดูว่าเวลาเราจะเชื่อมต่อ ก็ได้ แต่ทีเนี้ยมันต้องทำแบบนี้
แบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
มันต้องทำแบบนี้ ก็คืองานวางมันต้องทำแบบนี้ไง
อืมเห็นละเห็นละ
อ๋อค่ะ
เพราะมันบางไง
ค่ะ
เราจะไม่เห็น
ค่ะ
ใช่ไหม
แต่ถ้าทำแบบที่สองที่อาจารย์ทำแล้วมันจะเป็นยังไงอะคะ
นะ มัน control ยากกว่า
แบบที่สอง
มัน control ยากกว่า
อ๋อมันจะยากใช่ไหม แต่มันจะออกมาเหมือนกันไหมคะออกมาเหมือน
ใช่
มันจะออกมาสวย
ออกมาเหมือนกัน
เหมือนของพี่
เหมือนกัน
ไหมอ่าเนี่ย
อาขวาไง
เนี่ย ก็อิงก็ก็ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่
อ๋อ
ไม่เชื่อมต่อ
อ่าเนี่ย ก็ได้อยู่
ไม่บางคนจะถนัดบางคนจะถนัด คนละอย่างก็มี ก็เลยถามว่ามันมันออกมาเหมือน
มันไม่มันไม่ได้ถนัดคนละอย่าง มันไม่ได้ถนัดคนละอย่าง แต่มันเพียงแต่ว่าทำอันไหนแล้ว แล้วมัน มันโอเคออกมา คือทำท่าไหนทำยังไงมันไม่ผิด
อ๋อ
ถ้าคุณเป็น นะคะแต่ถ้าคุณไม่เป็น
ฮะ
คุณไปวางอย่างเงี้ย เออ มันก็คือเป็น step ของงาน แต่ถ้าคุณไปวางอย่างนี้ คุณเอา guideline ตรงไหน คุณยังหาไม่เจอ อ่าใช่ป่ะ
อ๋อ
งั้น อ่า ถ้าวางปุ๊บ คุณมี guideline มาจากตรงนี้ มันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้า
อ่าฮะ
จิ้มหน้าหวีเข้าไป เห็นไหม
อ่าใช่ใช่
อ่านั่นแหละมันก็คืออยู่ที่เราไงอย่างเงี้ย วางแล้วเผินออกปกติแล้วก็อิง ตรงนี้จะอิงตลอดไม่หลุดเลยแล้วครูก็ control เอา โยกเอาอ่า
อ๋อ อ๋อ
อ่ะเมื่อคุณก็ทำได้ทีนี้ถามว่าดีแล้วที่ถามคือ
ใช่ค่ะเพราะบางทีบางทีบางทีเราตัดไปตัดมา
ถ้า ไหนมันก็ไม่ผิดหรอกนะคะแต่ว่าอ่าอ่าเนี่ย เปิดไหมเปิดขึ้นไปไหม
ไม่
เปิดแล้วไหมของคุณเปิดแล้วไหมก็คือไม่เป็นขอบละอืมลองดูลองดูนะคะอ่า
หัวหลุด
คุณดาวลองดูนะแล้วใครที่มันเป็นขอบอยู่ลองลองลองหา
ค่ะ
ลองลองทำดูลองทำดูนะคะอย่างนี้ก็ได้
อัน อัน อันของพี่นี้ทำทำได้ไหมคะหรือว่าต้องรอเป็นรองทรงสูงเลย
ขอดูข้างหน่อย ข้าง
เห็นไหมอ่ะอาจารย์เห็นไหม
สูงแล้วเนี่ยเหรอ
โอเค
สวยแล้ว
โอเค
สวย
เออพอแล้วไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องนะคะ
ของพี่ธีรวรรณไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องนะคะอันนี้คืออันนี้คือรองทรงสูงแล้วใช่ไหมคะ
จ้าจ้าจ้า กลางแล้ว
กันแล้วก็ไม่ต้องแล้วเนาะ
กลางจะไปสูงแล้ว
อ๋อรอรอสูงนะคะรอสูง
อ่า เออรอสูงอ่าขออนุญาตแคปหน้าจอแล้วนะมันจะหมดเวลาแล้ว โอเค
ค่ะ วันนี้หน้าไม่สวยเลย
จ้า อืม